สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กปูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Lords Mobile นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูการตีเมืองกันอีกแล้วนะคะ ก็เกม Lords Mobile มันเป็นเกมตีเมืองเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คงจะขาดไม่ได้นะคะ ในเรื่องของการตีเมืองนั่นเอง Lords Mobile นะคะเป็นเกมมือถือนะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะคะ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วย อย่างที่เห็นนะคะว่าตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่นะคะก็คือ Rodog 31 จาก Firebeast นั่นเองนะคะ กับนี่เลย Get Off and Risk นะคะมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มาเลย <laughs> ไม่มาเลย อันนี้คือน่าจะไปตีที่อื่นมาก่อนนะคะ ไปตีที่อื่นมาก่อนแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย กิล LOK เขาน่าจะกำลัง แรลลี่อยู่หรือเปล่า น่าจะเป็นแบบ Darkness Rally อยู่นะคะ ก็ เรา ช่วงชุลมุนตอนที่เขาทุกคน <laughs> ส่งกองกำลังออกไปแรลลี่เนี่ยก็มาตีเมืองนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้สึกตัวก็ได้นะคะ <laughs> ว่ามีการตีกันแล้วเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ Get Off and List นะคะ ก็อยู่ทางฝั่งขวานะคะ เก็บเมืองไปแล้ว 2-3 เมือง ส่วน Rodog 31 อยู่ข้างบนมี Queen JB77 นะคะ มาด้านซ้ายล่างนะคะ นี่เลย อ๋อ นี่ไง Darkness นะคะ เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วสำหรับ Darkness นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้ากองกำลังหรือว่าทหารเนี่ยกลับไปที่เมืองของเขาเนี่ย เขาจะตีเรากลับหรือว่าโต้กลับหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือทหารของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ไง ไปตี Darkness อยู่นะคะ เรามาดู Queen JB77 นะคะ ตีตัวนี้กันบ้างนะคะ QWSDI เหรอ <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรอะคะ อ่านไม่ออกค่ะ ตอนนี้ Queen JB77 นะคะ มีอยู่ที่ 7 ล้านไม้นะ ตีไปแล้วตอน อ้าว ลดเหลือ 6 ล้าน8 นี่เสียไปประมาณ 200,000 แล้วก็เมืองไม่แตกเนี่ย น่าจะเสียทรูป เสียกองกำลังหรือว่าเสียทหารไปนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นแบบโดนโจมตีจากกับดักก็ได้นะ เป็นไปได้ Get Off List นะคะ โดนสเกลกลับแล้วนะ จาก Castle Kick อ้าว หายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้ว อ้าวคราวนี้นะคะ Queen JB77 หายไปอีกเช่นกันตอนนี้ทิ้ง โรด็อก31ไว้คนเดียว <laughs> เอาแล้วโรด็อก31คะตอนนี้อยู่คนเดียวนะคะ นี่นะคะชิบะเชนนะคะเขาส่งกองกำลังมาที่ Queen JB77 แน่ๆเลยอะ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาวกกลับไปนะคะเพราะว่า Queen JB77 อ่ะว้าไปแล้วนะคะ หูแต่ตอนนี้เหลือแค่โรด็อกแล้วก็ดูชิบะเชมเขาพร้อมที่จะโจมตีหรือเปล่า ดูเหมือน โรด็อกตอนนี้เหลือคนเดียวนะคะแล้วก็โอ้โห นี่เขา drop shield ออกนะชิบาเชม drop shield ออกเรียบร้อยแล้วก็ scout นะคะโรด็อกโดน scout สองทีมเลยสองปราสาทเลยสองเมืองแล้วกัน โรด็อกจะยังไงเพื่อนไปหมดแล้วนะ โรด็อกคะตอนนี้โรด็อกนะคะมี ไม้อยู่ที่21ล้าน มาแล้วค่ะกองทัพวิ่งสู่โรด็อกนะคะตอนนี้มาดูกันว่าโรด็อกจะทำยังไง แล้วก็ DI 3 EDRF มันควรจะอ่านว่าอะไรเนี่ย เอาแล้วค่ะชิบาเชมนะคะถึงโรด็อกเรียบร้อยลดลงไปล้านหนึ่งได้ หรือเปล่าใช่ไหมน่าจะล้านหนึ่งไหมเมื่อกี้มัน21ล้านนะคะ ชิบะเชมนี่ เมื่อกี้มี20ตอนนี้ลดเหลือ17ล้านอุ้ยน่าจะ อุ้ยหายไปเยอะอยู่นะ หายไปเยอะนะ3ล้านเลยนะ แล้วโรด็อกนะคะก็ไม่แตกด้วย แล้วก็เหมือนกำลังจะมีใครมานี่มาเพิ่มนะคะ TLS DY โอ้โหทุกคนส่งกันมา 2-3 คนเลยเอ้ยโรด็อกจะไหวไหมเนี่ย ว่าไงว่าไง อุ้ยมี21ล้านเหมือนเดิมแล้วโอ้โหแล้วเขาส่งกันมาเยอะมากส่งกันมาเยอะมาก ส่งกันมาเยอะมากค่ะยัง21ล้านอยู่ ยัง21ล้านอยู่ เรียกย่อๆแล้วกันนะ DI ส่งมานะ ไม่เกิดอะไรขึ้น อาจจะส่งแบบเล็กๆอ่ะ Fly Farmer Fly Farmer 2เหรอ มีอยู่2.4 ล้านนะคะส่งไปแล้วก็ชิบะเชนนะคะ17ล้านไม้อยู่ตอนนี้ส่งไปอีกรอบคือเราอ่ะไม่สามารถที่จะรู้ได้นะว่าเขาส่งไปจำนวนเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะส่งไปแค่1ก็ได้1ก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกัน ส่วนชิบะเชน โอ้โห ชิบะเชนนี่ลดไปอีก 2 ล้านนะ เมื่อกี้คือ 17 ล้านไม้นะคะ ตอนนี้เหลือ 15 แล้ว แล้วก็โรดองนะคะ โดนสเกลจาก KN เอ้ย มาจากไหนเนี่ย ช่วยกันเป็นเกาหลีค่ะ เมืองลูกหรือเปล่า เมืองแม่เมืองลูก relate to joy ตึ๊ดตึ๊ดไม่เกี่ยว ไม่มีจอย ไม่มีบอกนะคะ ไม่มีบอกว่ามีใครเป็น อะไร แต่ส่งกองกำลังมาแล้ว หูเดินเร็วมาก เดินเร็วมากค่ะ เดินเร็วมากๆเลย มาแล้วค่ะ คนนี้นี่มีอยู่ 44 ล้าน ด็อกเอาไง โรด็อกเอายังไงคะ ตอนนี้มี 21 ล้าน โรด็อกคะ ว้าไปแล้ว <laughs> ว้าไปแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ <laughs> มันแวบเดียวเท่านั้นแหละ จริงๆมันก็ควรจะเนอะ มันเป็นคนอื่น โอ้โห แล้วเขาส่งมาอย่างไวนะคะ วิ่งมาแบบเร็วมากเมื่อกี้ วาร์ปเรียบร้อย ก็การต่อสู้กันระหว่างกิล LOK และ FB นะคะ ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็ โอ้โห บอกเลยว่าชิบะเชมเองน่าจะเคืองอยู่ไม่น้อย เพราะว่าไม้เนี่ยลดไปเยอะมากนะคะ ตอนแรกมีอยู่เยอะมาก แล้วก็ลดไปตอนนี้เหลือ 15 ล้านได้มั้งนะคะ โอ้อาจจะต้องมีเอาคืนกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันดูดีกว่าว่า ทาง LOK จะว่ายังไงบ้าง แล้วจะมาตีเมือง FB คืนหรือเปล่า เราติดตามกันในคลิปถัดไป วันนี้กุ๊กกูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Lords Mobile ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ